หากเพื่อนๆอยากสนับสนุนผมและช่องของเราเพียงแค่กดถูกใจ คอมเมนต์ และ Subscribe แค่นั้นก็เท่ากับสนับสนุนช่องของเราแล้วครับ ก็ <laughs> ห่างหายไปนานกับ การลงคลิปนะครับ ก็โอเค เฮ้ยไม่ชินเลย วันนี้ก็มาพบกับตัวรายสัปดาห์ตัวใหม่นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวกลางเกม ดูจากเงินมันก็เป็นประมาณกลางเกม หรืออาจจะหลังเกมได้ด้วยซ้ำ ก็คือ เป็นตัวที่ชนะในผลโหวตใน Discord นะครับ ก็ค่อนข้างดีเลย มันจะเป็นมาเฟียเฟดดี้ เฟสแบร์มาเฟียใช่ ก็คือมันจะมีด้วยกันตามนี้เลย 3 ตัว เวลาเราวางอ่ะ มันจะมี 4 ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นตัวยิง มันเป็นประเภท Attack แล้วก็ Summoner นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะยิง วางปุ๊บ มันก็จะยิงใช่ไหม แล้วระหว่างนั้นอ่ะ ผมไม่มั่นใจว่ากี่วินาที มันจะเรียกตัวเนี้ย มันจะเรียกรถคันนี้ออกมา แล้วรถคันนี้ก็จะมีเลือด ก็คล้ายๆกับเกมทั่วไปที่ พอขับรถไปชนเลือดมันก็จะหักลบกับเลือดของ monster แต่ว่าความพิเศษของมันอยู่ก็คือตรงที่ว่าตอนที่มันเสกตัวมา มันไม่ได้วิ่งชนอย่างเดียว ไอ้พวกเนี้ยจะยิงปืนด้วย ตัวข้างบนเนี่ยจะถือเป็นลูกซอง ส่วนข้างๆเนี่ย Golden Fredbear เนี่ยมันจะถือเป็น เอาเป็นว่าไปดูในเกมกันดีกว่า แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเปิดมาได้ ผมสุ่มมาได้ตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมก็จะ แจกอีกแล้วอ่ะ แจกดีไหม เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าคลิปนี้ ยอดวิวเกินสัก 2,000 แล้วกัน ก็เดี๋ยวก็สุ่มแจกนะครับ เป็นในโพสต์แล้วกัน ไป เดี๋ยวผมเอา it's me ออกก่อน สำหรับคนที่อยากรู้ว่า it's me ยังไงก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็อัปเดตใหม่เนี่ยก็จะมีโค้ดใหม่ แต่ผมใส่ไปหมดแล้ว เดี๋ยวโค้ดผมจะให้ใต้ description นะครับ สำหรับแก๊งมาเฟียเนี่ยผมจะเล่นเป็นเกม 5 Night 6 แล้วก็โหมดสัก hard แต่ว่าผมจะไม่ challenge ถ้าเพื่อนๆ challenge เนี่ยมันก็จะยากขึ้น แล้วก็มันก็จะมีของ drop มากขึ้น เช่น challenge อันนี้ก็เลือดมอนมากขึ้น 20% อันนี้ก็มอนจะฮิวเลือดทุกๆ5ทุกๆวินาที 5% อันนี้ก็จะวิ่งเร็วขึ้น ส่วนอันนี้ก็ มันไม่ได้บอกรายละเอียด แต่ว่าจะได้ ของเนี่ย นี่เพื่อนๆที่เพื่อนๆมีคนน่าจะมีคนเคยถามว่าโซหาจากไหนก็ hell mode นี่ดีเลย แล้วก็หาอันนี้ง่ายขึ้นเอาไว้ของ craft แล้วก็กล่อง it's me แต่ว่าถ้าเราไม่ปล่อยทิ้งไว้แล้วเราไม่ได้เลือก มันก็จะเล่นเป็นโหมดปกติก็คือ เราไม่ challenge นั่นเอง แล้วผมก็จะวาง ประมาณนี้แล้วกัน ผม challenge เลยแล้วกัน ไป ไม่รอแล้ว หรือไม่เกมก็อาจจะอัปเดตอะไรสักอย่าง แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมัน ไม่ช่อง challenge ก็ได้นะครับชิวชิวชิวไม่ไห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 วโหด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  <laughs> เอาใหม่ โอเค ผมกลับมาใหม่ใน เกม 5 ใน 6 medium จริงๆ hard ผมก็เล่นได้ แต่ผมแบบ challenge hell mode ไม่น่ารอดจริงๆ โอเค ผมก็จะลงเป็นไอ้นี่เลยแล้วกันมา มาเฟีย แต่ก็ต้องลงเป็น slow ตัวหนึ่งนะครับ โอ้ยไม่ไหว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  ต้องให้พี่เบิ้มช่วย เกือบไม่รอด ตัวนี้ดีเลยนะครับ เป็นตัวแบบ AOE ผมว่าเป็นตัวหลังเกมที่แหลมมาก ผมก็จะอัพ damage DPS ของตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถึงมันจะเป็น single target ก็เหอะ แต่ว่านี่ครับ มันก็จะมีรถออกมา วุ่นวุ่นได้ยินเสียงลูกซองไหม นี่ ก็อะไรประมาณนี้ แต่ผมไม่มั่นใจว่า cooldown มันเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าโอเคไหม ผมว่าก็โอเคนะ แต่ผมยังไม่ได้ลองคำนวณ DPS แต่ว่าถ้าเราจะเอาไปเทียบกับตัวหลังเกมก็ไม่ได้ เนี่ย หลังเกมมันทำ damage ไปเยอะแล้ว วางได้ทั้งหมด 2 unit นะครับ นี่ 30,000ฮะ 31,000ตึ้ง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  ผมขอปิดเสียงเกมแล้วกัน ปกติเล่นไม่เคยเปิดเสียงเกม ได้ยินมา ตึ้งตึ้งตึ้ง รู้สึกแปลกๆ ก็สำหรับคนที่จะหาเป็นตัวเริ่มเกมแรกๆนะครับ ผมก็แนะนำเป็น Phone Guy Phone Guy Purple Guy แล้วก็ Springtrap ไอส่วนไอ Jackpot Freddy อ่ะ ที่มันยิงแล้วได้เงินอ่ะ มันก็ยังโอเคนะครับ เพราะว่า damage มันก็โอเค แต่ว่าก่อนข้อดีของมันเลยก่อนหน้านี้ของมันก็คือมันได้เงิน แต่ข้อเสียของมันตอนนี้เลยก็คือเงินมันได้น้อย และอีกข้อเสียก็คือระยะมันสั้น นี่แก๊งรถเด็กแว้น เอ้า the fuck เอ้ย มอนมาอยู่ตรงนี้เว้ย วิ่งไปทำอะไรตรงนู้น อย่าหน้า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  โอเคผมนึกว่าเกิดจะไม่รอด ก็ การรีวิวตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ โอเคเรามาสรุปกันเลยดีกว่า จากการสรุปของผมนะครับก็คือยิ่งเราอัพเยอะเนี่ย damage ของตัวละครที่ยิงเนี่ยก็จะเยอะขึ้น แล้วก็ เลือดของรถเนี่ยก็จะเยอะขึ้น เหมาะที่จะเล่นกับด่านแบบไหนนะครับเหมาะที่จะเล่นกับด่านที่มีระยะ กว้างๆนะครับแบบกว้างๆหน่อยเพราะว่ารถเนี่ยมันจะได้ขับและระหว่างขับเนี่ยมันจะได้ยิงไปด้วย ส่วนด่านที่แคบๆเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าบางที มอนมันตายหมดแล้วเราก็เข้าไปในฐานมันก็เสียเปล่าไม่ได้อะไร แล้วก็มีข้อเสียที่แบบถ้าเป็นหลายทางเหมือนเมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นว่าบอสเนี่ยมา ทางซ้ายแต่รถเราเนี่ย นู่นไปนู่นเลย นั่นแหละ ก็ถ้าถามว่าโอเคไหม ก็โอเคนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อได้ด้วย Robux 799 หรือถ้าซื้อครั้งแรกก็ 75,000 แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อมากก็จะมันก็จะคูณเงินเพิ่มขึ้น ก็อะไรประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วย คอมเมนต์เพื่ออะไรเพื่อ เป็นกำลังใจ อะไรประมาณนั้นโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าวันนี้สวัสดีครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีจากกิจกรรมคลิปที่แล้วที่ผม giveaway นะครับก็คือ คำที่ถูกต้องก็คือ Shadow นี่นะครับ Shadow Foxy 111 เว้นวรรคหรือไม่เว้นก็ได้นะครับแต่ว่ามีเพื่อนๆบางคนเขียนผิดนะครับไม่จำเป็นต้องพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับเพราะว่าครั้งนี้ผมไม่ได้กำหนดนะครับ ก็ผู้โชคดีก็เป็นคนนี้นะครับผม ผมให้เป็นบอสคิวแล้วกันรับไปซะ นี่ แล้วก็แถมอะไรให้ดี ให้สัก100 เฮ้โอเค ก็ถ้าหากมีกิจกรรมหน้าเพื่อนๆก็อย่าลืมมา ร่วมเล่นแต่ว่าดูคำตอบดีๆนะครับว่า ผมเนี่ยให้พิมพ์อะไรหรือให้ทำอะไรยังไงนะครับไม่ต้องรีบนะครับผม โอเคครับไว้เจอกันใหม่ ในกิจกรรมหน้า สำหรับวันนี้เราก็ได้ผู้โชคดีไปแล้ว ภาคหน้าอาจจะเป็นคุณใช่แล้ว